ครับผมสวัสดีครับ เอาอีกแล้ว มาก็สไตล์เดิมมุกเดิม คือ รีวิว แบบบ้านๆนะครับผมเพราะในทั้งจักรวาลรีวิวได้หมด อะไรในจักรวาลนี้ก็รีวิวได้หมดแล้วครับผมพอดีก็ของจาก Lazada นะครับผมหนูทดลอง Lazada ก็มาอีกแล้ว ก็เจอดูว่านะครับผมเป็น ถ้าแฟนมาเวลจะรู้จักInfinity Gauntlet นะครับก็คือเป็น ถุงมือ ที่เป็น stone นะครับ stone หรือว่าอัญมณี ทั้งห้านะครับผม ก็ได้ทั้ง60นะ พอดีก็ เจอเนี่ยนะครับผมก็ วงนี้นะครับ ราคา21 บาท เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะ แน่น แต่ปัญหาก็คือ เวลาเราดูไซส์ใน เน็ตเนี่ยเราไม่รู้ว่าเบอร์ไหน ผมก็เลือกเบอร์10แล้วกันผมไม่รู้ผมใส่ได้หรือเปล่า ปรากฏว่าใส่ได้ฮะพอดีเลย โอเค แสดงว่าใส่ได้นิ้วชี้ กำลังดีเลยผมว่าโอเคเลย เยี่ยม เหมาะใส่ออกงานพวก Comic Con พวก fanboy Marvel เราจะชอบกัน นะครับ ผมว่าโอเคนะครับผมว่า ใช้ได้เลย ใครอยากสั่งก็สั่งนะครับผมใน Lazada มีขายแต่ว่ารอมันราคาถูกนะครับผมซื้อตอนลดราคาที่21 บาทนะครับผมอาจจะมีบางช่วงถูกกว่านี้ ซึ่งก็น่าเจ็บใจเวลาเราซื้อไปแล้วเรามาเจอของที่เราแบบซื้อไปแล้วมันลดราคา ใครสนใจนะครับผมอันนี้นะ Infinity Gauntlet ในรูปแบบแหวนนะครับผม เนี่ยครับผม ชอบ อันนี้โดนใจมากเลยเพราะว่าผมว่าคุ้มนะ สำหรับผมเนี่ย21 บาทนี่คุ้มมากเพราะมันเหมือนมากมันเหมือนมาก ภาพในวิดีโออาจจะแสงเงาอะไร ไม่ตรงสักเท่าไหร่แต่แสงเงาแสงสะท้อนที่ผมได้รับตอนนี้ผมว่าเอ๊ะมันใช่เหรอ นะครับผม มันก็จะมีบอกนะครับผมเป็นpower my soul นะครับด้านนี้ ส่วนนั้นเนี่ย reality นะครับผม space time นะครับผมคืออำนาจควบคุมจักรวาลของ Infinity Gauntlet โอเคผมก็อยากตอนนี้อยากคุมได้เหมือนกัน แต่ด้านนี้รู้สึกน่าจะใส่ด้านนี้ใช่ ใช่เลย ใช่เลยครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เสียสละเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็โอกาสหน้าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าผมจะหยิบอะไรมารีวิว ชอบไม่ชอบจริงชอบมาก ขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ